ท่านกำลังฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ โป่งน้ำร้อนเรดิโอ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ คุยประสาชุมชน กับคนหลังเขา บทเพลงที่สาวซอยเศรษฐีขอไว้ หยาดน้ำฝนหยดน้ำตา จัดให้ไปแล้ว คนหลังเขาแถมให้อีกเพลงหนึ่ง จักรจันทร์วันวิสา เบอร์โทรคนเหงา อ่ะเดี๋ยวใครเหงา ใครใช้เบอร์โทรแพง ใครใช้แล้วเน็ตมันหมุนติ้วติ้วติ้ว โทรไม่ครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ชิน บอกว่าเมื่อวานนี้โอ้ยว่าจะพูดให้มันสะเด็ดน้ำซะหน่อย แต่มันยังไม่สะเด็ดน้ำ ก็เลยมาขอต่อยอดวันนี้ เพื่อขยายความให้เข้าใจว่าเออไอ้ระบบเทคโนโลยี เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย มันช่วยให้เราลดค่าใช้จ่ายจากการใช้โทรศัพท์ ได้อย่างไร แล้วก็มันช่วยสร้างโอกาส สร้างรายได้ในส่วนตรงนี้เป็น Big Data ในระบบ ITS ได้อย่างไรอ่ะก่อนที่จะไปเข้าสู่การพูดคุยกันอยากให้ฟังคลิปของ อ่า ผู้ที่เขาได้เคยใช้ ระบบ ITS มาแล้วให้ฟังสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ
ครับที่เห็นคลิปนี้นะครับผมก็บอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากครับ คุณโชคดียังไงครับมาฟังกันเลยครับผมวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับพิเศษครับเป็นโปรโมชั่น วี ไอ พี นะครับ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับแบบไม่จำกัดนะครับไม่อั้นไม่ลด speed นะครับและแถมยังโทรฟรีนะครับทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้นะครับเรามีแพ็กเกจพิเศษครับคือแพ็กเกจเป็นแบบรายปีครับปีละเท่าไหร่ครับ สองพันเก้าสิบ บาทครับเฉลี่ยตกแล้วเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับได้เล่นได้ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับแบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับสามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับของเราได้มากที่สุดเลยครับผมคุณลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้นะครับถ้าเราใช้มือถือนะครับเดือนละห้าร้อยนะครับหนึ่งปีเราจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้คือ หกพัน บาทนะครับแต่ว่าถ้าเรามาใช้โปรโมชั่นนี้นะครับเป็นโปร วี ไอ พี นะครับปีละ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับเราประหยัดไปตั้ง สาม พันเก้าร้อยสิบ บาทเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้เดือนละ ห้าร้อย บาทอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะครับสามารถส่งข้อความทักมาหาผมได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีนะครับแพลตฟอร์มดีๆนะครับที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม ITS นะครับให้ทุกๆคนไปใช้นะครับ เพื่อที่จะทำการตลาดได้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็บอกต่อส่งต่อให้เพื่อนๆครับได้รู้ว่าของถูกและดีมันมีอยู่จริงที่นี่ครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย
ครับ ครับนั่นก็เป็น คำกล่าวของ น้องคนหนึ่งนะที่เขาได้ใช้ระบบ ITS แล้วก็ได้ใช้แพลตฟอร์ม ในส่วนของ เครือข่าย ตรงนี้แล้วประหยัดค่าใช้จ่าย วันนี้เราอยู่กันต่อกับอาจารย์ชินอาจารย์ชินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนๆรายการนะครับที่คลื่น เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์โป่งน้ำร้อนเรดิโอครับ
ครับ อ่าโป่งน้ำร้อนเรดิโอเนาะอ่าเมื่อวานนี้หลังจากที่เราได้พูดคุยกันแฟนรายการเขาก็ฟังอยู่ก็ก็โทรมาถามเมื่อสักครู่นี้ทีมงานที่จะเข้าไปเก็บ ผลไม้รากไม้ก็ถามเหมือนกัน แต่เขารีบไปเข้าสวนซะก่อนนะทีนี้บางคนเขาก็ยังไม่ค่อย เอ่อเข้าใจเนาะเพิ่งฟังครั้งแรก
ครับ
แล้วมันไม่เคยมีระบบแบบนี้มานะมีแต่หมดตังก็ไปกดตังเติมหรือไปเติมรายเดือน
ครับ
นะแต่ไอ้ระบบนี้ <clears throat> มันยังไม่เคยพบเคยเห็นนี่ความมั่นอกมั่นใจ ที่ชาวบ้านเขาจะใช้เขาก็ยังกังวลอยู่เอ๊ะแล้วมันจริงหรือเปล่าไม่ใช่ใช้ไปแล้วไม่กี่วันไม่กี่เดือนโดนตัดอีกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือความกังวลใจอยู่นะครับอ่ะวันนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆอะไรที่อยากจะมาบอกกล่าวต่อครับอาจารย์ครับ
ครับ ตรงนี้ขอให้ทุกท่านนะครับมั่นใจได้เลยว่านะครับเราสามารถเปลี่ยนนะครับรายจ่ายที่เราเคยโทรศัพท์นะครับเรามีแต่รายจ่ายเปลี่ยนมาเป็นโอกาสในการสร้างรายได้ได้จริงๆครับ
ครับ
ซึ่งเอ่ออย่างเมื่อวานเนี่ยที่เราคุยกันนะครับถึงเรื่องของความจำเป็นในเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับ ครับมันจำเป็นอยู่แล้วล่ะ
อ่า
เพราะว่ามันเป็นเหมือนว่าเหมือนเป็นสมบัติคู่กายห่างตรงไหนก็ไม่ได้
มัน เป็นอวัยวะหนึ่งของร่างกายเราเลยทีเดียวนะครับเราขาดมันไม่ได้นะครับ
อ่า นั่นน่ะสิอ่า ขาดไม่ได้เลยนะครับ
แล้วในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราก็ต้องจ่ายนะครับ
เมื่อเออเมื่อวานนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ที่ขาดไม่ได้มีมีมีประสบการณ์จริงเลย
ครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่จัดรายการแล้วมีคนอยากจะจะจะฟังว่าเออระบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์ชินไปไปบรรยายให้ฟัง พอบรรยายเสร็จแล้ว อาจารย์ชินก็เดินทางกลับ พอหันไปหันมาเอ๊ะโทรศัพท์มันหายไปไหน
ลืมโทรศัพท์เออนะครับ
ลืมโทรศัพท์เห็นไหมโอ้ถ้าถ้าถ้าเป็นเมียไม่ลืมนะ
เอาไม่เป็นไรครับให้ให้เขาขึ้นรถกลับเอง
ทิ้งไว้นั่นเลย ขึ้นรถกลับเอง
อ่านะครับ
แต่โทรศัพท์นี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะกลับไปเอาครับอ่า
เออเลยต้องกลับไปเอานี่คือความสำคัญและความจำเป็นนะครับ
ครับ
ครับอาจารย์ต่อครับเชิญครับ
แล้วที่สำคัญครับอ่าเราเคยใช้นะครับเราใช้โทรศัพท์กันมากี่ปีแล้วแล้วเราจะใช้กันอีกต่อไปอีกนานเท่าไหร่คำตอบคือตราบนานเท่านานใช่ไหมครับผมไม่อยากจะพูดว่าจนวันตายนั่นแหละนะครับแต่นะครับที่เราใช้กันมาเราไม่เคยได้เงินคืนเลยนะครับ
ครับ ครับ อ่าใช่ใช่
วันนี้เนี่ยนะครับถ้าทุกท่านใช้โทรศัพท์ถูกและดีแล้วยังมีเงินคืนด้วย
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านต้อง สนใจแน่ๆนะครับนะสนใจแน่ๆ
ก็ตรงนี้แหละ ว่าคนฟังอยู่ก็ฟังเอ๊ะมาหลอกเขาหรือเปล่าเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันระบบหลอกลวงแก๊งต้มตุ๋นมันเยอะแยะชนะอาจารย์นะ
ครับ
ตรงนี้ก็เออทำไงถึงจะมั่นใจล่ะอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับจุดเริ่มต้นที่ผมได้เข้ามาพบกับ
อืม
ช่องทางตรงนี้นะครับ
ครับครับครับอาจารย์เจอยังไงล่ะ
ซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ใช้ค่าโทรศัพท์มือถือค่อนข้างแพงนะครับทั้งครอบครัวอย่างที่ได้เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปีหนึ่ง ห้าหกหมื่นบาทเลยทีเดียว
ห้าหกหมื่นบาทเลย
ครับเพราะเราจ่ายเองคนเดียวนะครับแล้วเราจ่ายเราก็ไม่รู้ว่า
อ๋อครับ
ไม่เคยคำนวณเลยว่าในในแต่ละปีอ่า
ไม่ได้เคยคิดเลย แต่ลองพอเอารายจ่ายแต่ถ้าจดรายรับรายจ่ายไว้แล้วมาคำนวณเรื่องค่าโทรศัพท์นี่โอ้โหมันจะเห็นยอดเลย
โอ้ปีหนึ่งมหาศาลเลยแต่พอผมได้มาพบกับระบบนะครับระบบหรือว่า
ครับ
บริษัทนี้นะครับชื่อว่าบริษัท Top Up Tourist เนี่ยนะฮะ
อ่าสำหรับทัวริสต์
เขามีสวัสดิการให้กับสมาชิก
ครับ อืม
ในการสามารถใช้โปร วี ไอ พี นะครับ
อืม
โดยนะครับเราจะจ่าย เฉลี่ยแค่เดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ๋อค่าค่าโทรศัพท์
ก็คือปีหนึ่ง สองพันเก้าสิบบาท
คือคือทั้งค่าโทรทั้งค่าเน็ต
ใช่ครับทั้งค่าโทรค่าเน็ต
แค่นี้เองจ่ายแค่นี้เอง
ใช่ครับเฉลี่ยแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนแล้วก็ปีหนึ่งก็คือ
อ่าไม่ต้องจ่ายเยอะ ครับ ครับ
สองพันเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ
เก้าสิบบาทครบกำหนดก็ต่อทีครบกำหนดก็ต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ถูกต้องครับปรากฏว่า
เห็นว่าเอ๊ะเห็นว่าต่อแล้วมันมีรายได้คืนมาด้วย
ใช่ครับใช่แต่เดี๋ยวตรงเนี้ยผมนะครับความประทับใจของผมที่ผมเข้ามาตรงนี้เพราะว่า ผมได้สามารถลดค่าใช้จ่ายได้จริงๆ
อ่า
อ่าจากการที่นะครับเราเนี่ยเคยจ่ายอยู่ปีหนึ่งก็ห้าหกหมื่น
ครับ
ทุกวันนี้ครับครอบครัวผมสี่ชีวิต
อ่าสี่ชีวิตก็ปีหนึ่งก็สองพันเก้าสิบบาท
นะ สองพันเก้าสิบ
ก็เป็นสี่พัน
เฉลี่ยแล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า
ต่อเดือน
ครับ
เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทคูณด้วยสี่
อ่า
ก็คือเจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทคูณด้วยสิบสอง
คูณอีก สิบสอง
แปดพันสี่ร้อยบาท
อ่าแปดพันสี่ร้อยบาท
จากเคยจ่ายปีหนึ่งห้าหกหมื่น
ครับ
อย่างนี้ผมจะไม่ดีใจได้อย่างไร
เออใช่ใช่ใช่
อ่า จากนั้นแล้วเนี่ยในไอความที่ว่าเราดีใจนะครับแล้วเราพบสิ่งดีๆดีๆเนี่ยนะครับเราก็คิดถึงคนที่เรารู้จักคนที่เรารักคนที่เราเอ่อคุ้นเคย
ครับ อืม ครับ เออเออมันดีอะเนาะเออบางคนนี่ไปสมมุติว่าไปกินอาหารร้านนี้อุ้ยครับร้านนี้เธอจะกินอาหารนะไปร้านนี้มันข้าวแกงอร่อยนะอุ้ยไปเลยยอดเยี่ยมเลยแล้วก็ไม่แพงด้วย
นะ เนี่ย ครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาก็ยังโฆษณาให้เขาอ่าแต่ตรงนี้ครับถ้าหากว่าเราใช้ดีใช้ดีแบบไหนเนี่ยเราไม่ต้องไปเสแสร้งตกแต่งเรื่องราวอะไรนะครับอ่า
อ่าเออเออไม่ได้ก็ยังโฆษณาให้เขา เออ อืม อืม อ่ามันมันต้องลองมันต้องลอง
เอาเอาจากใจเราจริงๆความรู้สึกที่มันดีดีอย่างไร
ครับ
มันแรงอย่างไรมันชัดเจนอย่างไรนะครับเราก็แค่ไปบอกต่อจากความรู้สึกดีๆของเราเท่านั้นเองนะครับ
อืม อืมจากการใช้เนี่ยเนาะ
พอเราบอกต่อแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับระบบมันก็จะมีการคำนวณรายได้อะไรต่างๆซึ่งเรื่องของการคำนวณรายได้นะครับเราคงจะต้องคุยกัน
คุยกันนานเนาะเพราะเอ่อไอไอตรงนี้ที่เขาเขาเรียกว่าระบบ
คุยกันนานแล้วก็
ITS เนี่ยเราไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วเขาคำนวณมาให้เราเสร็จ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วที่สำคัญครับ ผมมั่นใจเพราะว่าธุรกิจนี้ครับเป็นธุรกิจสีขาว
อ่า
ที่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค
เออ เออเห็นว่าเห็นว่าบริษัทนี้ถูกร้องเรียนโดยอะไรทนายดังชื่ออะไรนะอัจฉริยะ
ครับ
เออแล้วมันมันไปถึงไหนล่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเราแก้ข้อกล่าวหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับก็
เรียบร้อยยังไง เออ เห็นเห็นว่าฟ้องกลับด้วย
ฟ้องกลับครับแล้วก็ก็ร้อยยี่สิบล้านครับ
เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ ร้อยยี่สิบล้านแล้วก็จ่ายเปล่า
เขาไม่มีจ่ายเราหรอกนะครับอ่า
<laughs> แล้วก็ทำไงล่ะ
อ่าก็ก็มีการประนีประนอมกันโดยที่เขาขอให้เราถอนฟ้องนะครับก็เลยเอ่อไหนๆก็ไหนๆอ่าทาง
อืม อืม อืมแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อว่าแฟนรายการก็ฟังอยู่ไอ้ตรงนี้มันมีคลิปลง YouTube ไหม
มีครับมีอยู่ใน YouTube เนี่ย
มีนะจะจะพิมพ์ว่ายังไงดีเอ่อ
เอ่อ อะไรนะชมรมต่อต้านแชร์ลูกโซ่
เอ่อชมรมต่อต้านแชร์ลูกโซ่เรื่องเอ่อโทรศัพท์มือถือภาพทุริสนี่เลยนะ
อ่าครับ Top Up Tourist เลยอ่าครับ
ว่าดูเลยนะว่าไอ้อัจฉริยะที่เขาไปยื่นฟ้องยื่นฟ้องเสร็จแล้วปรากฏพอไปตรวจสอบแล้วไอ้นี่ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
อ่าเขาก็เรียกค่าเสียหาย
ครับ
แล้วอัจฉริยะก็ไม่มีตังค์จ่ายก็เลยไปประนีประนอมกัน
ใช่ครับอ่า
ทางบริษัทเออท่านประธานก็ยังใจดีเอ๊ะประธานชื่ออะไรเนี่ย
ครับท่านสรวัตรไพศาลสรวัตรครับอ่าหรือว่าท่านประธานเขตนั่นแหละนะครับ
เออประธานสรวัตรไพศาล ครับครับอ่าต่อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราได้รับอนุญาตจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับวันที่สิบมีนาคมนะซึ่งก็หลายปีแล้ว
อ๋อตั้งปี ครับนานแล้วนี่เนาะ ครับเกือบสิบปีแล้วมั้ง
นะ อ่าใช่ครับเอ่อตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็ปีนี้ก็ปีที่เก้าแล้วนะครับ
ครับ ปีที่เก้าแล้ว
ซึ่งผมเองเนี่ยพอผมประทับใจผมก็ไปแนะนำคนที่เรารู้จักคนที่เรารักแน่นอนครับข้อโต้แย้งอย่างนี้แหละเฮ้ยมันจะจริงหรือมันมีจริงหรือของถูกของดีมีจริงหรือ
โดยเฉพาะญาติพี่น้อง อ่า
นะแต่ปรากฏว่า เราได้ใช้เอง
อืม
แล้วเราก็มั่นใจนะครับเราก็กล้าให้เขาใช้เลยนะครับถ้าไม่ดีจริงนะครับก็เรียกว่าคืนเงินกันเลยทีเดียวแหละนะครับนะแล้วปรากฏว่าพอผมไปบอกนะครับ
อืม อ่าอ่า ครับ
แทนที่เขาเขาก็เกิดความมั่นใจนะครับ แล้วที่สำคัญครับการบอกต่อมันเป็นธรรมชาติครับมันไม่กระทบกับสิ่งใดๆเลย
ครับ
งานประจำเขาก็ยังทำนะครับ
อืม
หรือว่าโดยเฉพาะคนที่เราไปชวนนะครับ เขาใช้ดี เขาพิสูจน์แล้วว่าดีจริงเนี่ย
อืม
เขากลับมาขอบคุณเราด้วยซ้ำไป
เอ่อพ่อค้าแม่ขายนี่เวลาเขาใช้นี่เขาบอกใช้จริง
นะครับ ครับ
เสียแค่นี้จริง
ครับ
แล้วก็ระบบมันดีจริงๆพอพอเวลาใครเขามาซื้อข้าวซื้อของก็มันอดมนุษย์อ่ะมันห้ามปากไม่ได้หรอกก็บอกเออเออเธอมาใช้นี่สิโอ้อันนี้มันดีนะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ครับ ไอ้เรื่องห้ามปากไม่ได้ก็ยังไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามได้ไหม
ครับ เออ เออใช่ใช่ใช่
อ่าในเมื่อมันห้ามไม่ได้แล้วเราใช้ไปทั้งทั้งที่เราใช้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็ต้องจ่ายจ่ายจ่ายนะครับอ่า
อืมอืม
แต่ตอนเนี้ยมันมีโอกาสในการสร้างรายได้
ครับ ใช่
จากการที่เราได้พิสูจน์แล้วว่าเราโทร
อ่า
แล้วมันดีใช้แล้วมันดี
ครับ
นะครับ
มา
สามารถสร้างรายได้ให้กับเราด้วยนะครับ
เออ จริงๆวันนั้นผมผมก็เพิ่งไปเจออาจารย์เมื่อรู้สึกจะอาทิตย์หรือสองอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วมั้งที่พัทยาเนาะ
เดือน น่าจะเกือบเดือนแล้วนะ
เกือบเดือนแล้วเหรอเออลืมเลยชักสมองเบลอเลย
อ่านะครับ
<laughs> เห็นอาจารย์เราบอกเออไอ้ตรงนี้ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีหรือแต่จริงๆผมก็ใช้รายปีอยู่นะ
อ่า ครับ
เนี่ยเนี่ยซิมในในในโทรศัพท์เนี่ยแต่บางทีมันก็หมุนติ้วหมุนติ้วอาจารย์บอกว่าเนี่ยถ้าถ้ามาใช้ระบบตรงนี้มันไม่หมุนติ้วไม่หมุนติ้วแล้วแล้วมันก็ถูกด้วย
ครับ
แล้วมันก็ต่อได้ด้วยแต่อันนี้ซิมที่เคยซื้อมาเนี่ยเวลาหมดซิมไอ้ตรงนี้ต้องซื้อซิมใหม่
ครับ
ซื้อซิมใหม่ซื้อซิมใหม่อันนี้มันยังต่ออายุได้ใช่ไหม
ก็เราก็สามารถต่อได้หรือเราในฐานะที่เราเป็นสมาชิกของบริษัทนะครับ
อ่า อืม ครับ
เราสามารถเลือกใช้สวัสดิการ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าหากว่า ปีต่อไปนะครับมันมีโปร
ครับ ครับ
ที่ดีกว่านี้ถูกกว่านี้
เออ เขาก็ให้สวัสดิการเราอีก
เรามีสิทธิ์ครับเพราะเราเป็นสมาชิกครับ
มีสิทธิ์ได้อีก อ๋อเราซื้อลิขสิทธิ์เขาแล้วอ่าเราซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ครับ แล้ว การเป็นสมาชิกนะครับก็คืออ่าเราได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย
เออ
นะครับ
เอ๊ะเราทำไมเขาต้องมาให้ลิขสิทธิ์อะปกตินี่คนคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาเขาจะหวงแล้วเวลาใครที่จะเอาลิขสิทธิ์นี้ไปใช้นี่ตรงอุ้ยขายราคาแพงแพงแล้วตอนนี้มันมันแพงไหมเนี่ย
ครับ
ฮะ
ไม่แพงอย่างที่คิดครับ
ไม่แพงเราเข้าถึงได้
ครับ
เข้าถึงได้
คือแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีหรือว่า ทางเขาเรียกว่าทุกวันนี้นะครับเราเนี่ยต้องใช้แพลตฟอร์มอยู่แล้ว
อ่าต้องใช้อยู่แล้ว
ไม่ว่าเราจะ
ชีวิตมันหนีไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
ใช่มันมาถึงยุคของมันแล้ว
ครับไม่ไม่ใช่อะคนจะได้ตังค์เห็นไหมต้องพัฒนาตัวเองอะอะไรไทยชนะก็ต้องไปกดเห็นไหมพอเขาส่งแอปมาแล้วก็ต้องกดค้นหาลงทะเบียนแล้วโอนเงินจ่ายตังค์เข้ากระเป๋าอะไรต้องทำเป็นมันก็คล้ายๆกันนี่แหละ
อ่า ครับ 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 ใช่ใช่ ลักษณะเดียวกันเลยนะครับแต่ดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยี
เออ ลักษณะเดียวกัน ดีกว่าไหม เออนี่เป็นเจ้าของเองเลย
เป็นเจ้าของเองเลย
หมายความว่าเขาคิดไว้แล้ว
อ่า
เราไม่ต้องไปคิดใหม่
เขามาแบ่งปันให้เราด้วยความเมตตาของท่านประธานแบ่งปันให้กับเรา
เออเขาแบ่งปัน เออ
นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยี ในระบบทุนนิยมนั้นเนี่ยจะต้องใช้เงินมหาศาลเลยครับท่าน
ครับ เออใช่ใช่ใช่
หลายร้อยล้านเป็นพันล้านนะครับถามว่าเราอยากเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีใจจะขาด
ครับอืม อืมไม่ดูว่า
แต่
อะไรล่ะดู Facebook นะคนรวยจาก Facebook บางคนเอ๊ะรวยได้ไง
อ่า ครับ อ่า
เจ้าของ YouTube
ครับ
ใช่ไหมเจ้าของไลน์เอ๊ะเรากดไลน์อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย
อ่า อ่า
บางคนก็บอกเอ๊ะเราไลน์มันมีรายได้ยังไง
โอ้โห
โอ้โหมโหฬารเลย
เรื่องของไลน์นะครับ
เออ
ก็คือว่า เอ่อ ก่อนที่เราจะเล่นไลน์ได้ เขาให้เราใช้ฟรีจริงนะ
ครับ เออเขาให้ใช้เราใช้ฟรี
อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นไลน์ได้นั้น
เออ
ทุกท่านลองกลับไปทบทวนครับ
เออตอนที่
ทุกท่านต้องมีการลงทะเบียน
ตอนที่โหลดแอปมานะเขาถามว่าเงื่อนไขนี้ยอมรับไหม
ใช่ อ่า พอ
ไอ
พอ พอมันขึ้นมา อุ้ยมันหลายบรรทัดมากเลยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อ่านครับเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เยอะแยะไปหมด ไม่ได้อ่านหรอกส่วนมากไม่ได้อ่าน
ไม่ได้อ่านนะ
ยอมรับ
ยอมรับตกลงดีใจเล่นไลน์ได้
อ่ะ เอาแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรไลน์
เขาก็เอาข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย เพราะว่าตอนที่เราลงทะเบียนเนี่ยนะครับ
อืม
นะครับ เราก็เท่ากับว่าเราได้มอบข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ย
เออที่ช้อนรูปแชร์รูปแชร์ภาพแชร์อะไรมา
อ่าให้กับเขา ใช่ไม่ว่าจะเป็นภาพ เป็นอีเมล address เป็นเบอร์โทรศัพท์ หรือเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยนะครับที่เรากรอกข้อมูลลงไป
เออ
นั่นแหละครับ นั่นคือข้อมูลส่วนตัว
เออ
แล้ว ในที่เราเลื่อนผ่านกันครับปรากฏว่าถ้า
เออ เขาเขาเก็บ
สรุปสรุปเป็นภาษากฎหมายแบบชาวบ้านชาวบ้าน
เออ เออเออ
นะครับ ไลน์เขาบอกว่า เราเนี่ย
ได้มอบ
ได้มอบข้อมูลส่วนตัวให้กับไลน์ด้วยความเต็มใจ
ข้อมูล
อ่า
พลาดซะแล้วเรา
ส่วนไลน์จะนำไปใช้ประโยชน์อะไรก็ได้โดยที่เราไม่ได้ติดใจเรียกร้อง
เออ เออเออแล้วไปฟ้องร้องกับเขาไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ เราไม่ได้
เออ
เรายอมรับแล้วไง
ยอมรับเขาแล้วอ่ะเออ
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เอาเราเนี่ยแพ็คใส่กล่อง
ข้อมูล ใส่กล่องไว้เออ
อ่าเหมือนสินค้าเลย
เออ
แล้วก็ไปขายนะครับ
เออเขาเรียกว่า Big Data
อ่า ใช่ Big Data
เหมือนเอาระบบไปใส่ไว้ในนี้โอ้ยสาวอุบลเอาอ่ากาแฟมาให้โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์ว่าต่อเดี๋ยวผมไปรับก่อนครับครับครับ
ได้ได้ได้ครับโอเคครับตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่า ก็คือ เอ่อ พูดถึงแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีนะครับ ทุกท่านครับ เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างเงินนะครับ แล้วถ้าลองไปพลิกดูประวัติศาสตร์ทางการเงินนะครับ สิบปีที่ผ่านมานะครับ สิบปีที่ผ่านมานี้นะครับ เอ่อ อภิมหาเศรษฐีระดับโลก อ่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ ล้วนแล้วแต่ อ่า มาจาก การเป็นเจ้าของเทคโนโลยีทาง แพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีนี้ทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แน่นอนครับ ใครก็ตามที่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยี คนนั้นมีโอกาสรวยนะครับอ่าแล้วท่านนายกอยากรวยไหมล่ะ
เออ เออเออ เออใครเราจะอยากจนนะทุกวันนี้ก็โอ้ยหาเช้ากินค่ำจะหาตังค์จ่ายค่าไฟนี่ยังไม่มีเลยเนี่ยอาจารย์ สปอนเซอร์ก็ติดค้างมาสองสามเดือนแล้วโอ้ยปวดหัวอยู่เนี่ย
เอา เอาเอาเป็นว่านะครับเอ่อถ้ารายละเอียดลึกๆเนี่ยมันคงต้องคุยกันแต่ผมขอสรุปว่านะครับ
อืมมันต้องคุยกันนะเนาะ ยาว ครับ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 
เมื่อเรานะครับได้เป็นสมาชิกของ Top Up Tourist แล้วนะครับเราก็ได้สวัสดิการในการใช้โปร วี ไอ พีซึ่งเน็ตไม่อั้นนะครับแล้วก็ไม่ลด
ครับ อืม
speed โทรได้ทุกเครือข่ายนะครับทุกทุกเบอร์นะครับ
จ้ะ จ้ะ อ่า
นอกจากนั้นเรานะครับได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มทางเทคโนโลยีเราจะมี
อืม
social market อยู่ในมือเรานะครับแล้วก็แพลตฟอร์มนี้ยังสามารถสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลได้อีกด้วยนะครับ
โอ้ ครับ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 
สินทรัพย์ดิจิตอลเดี๋ยวจะลึกไปใหญ่เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับทั้งท่านนายกเชียนหรือที่ผมก็ได้นะครับอ่าก็ท่านนายกฝากเบอร์ไว้นะครับ
โอ้ โอ้ อ่า ครับ ครับ อืม ครับศูนย์เก้าสอง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> นี่เบอร์สถานี
อ่า
<laughs> ศูนย์หกสาม เก้าหกเก้า สามเก้าเจ็ดแปดนี่นี่เมื่อสักครู่นี่สาวอุบล
ครับ
คนอยู่ข้างๆบ้านนี่แหละเขาเขาโอ้เวลาคนหลังเขาจัดรายการเขาก็จะชงกาแฟมาให้เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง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 ขอบคุณเขาสักหน่อยนึง
อื ม ครับ
นะที่ฝากกาแฟกาแฟชงมาให้ในห้องส่งแล้วเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวดีๆนี้ไปบอกไม่รู้อยู่ที่บ้านคงยังไม่ได้ไปไหนวันนี้วันอาทิตย์เดี๋ยวอาจารย์อาจารย์อาจจะขออนุญาตให้ไปแนะนำให้ท่านทั้งหน่อยเผื่อท่านสนใจ
ได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
โอ้ยแล้วท่านก็มีพรรคพวกโอ้โหเยอะแยะหมดเลย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอโอกาสคงคงฟังรายการอยู่แหละเนาะ
ครับ
คงไม่ว่ากันนะอยู่ข้างๆบ้านเดี๋ยวอาจจะเอาโอกาสดีๆไปบอกไปเล่าสู่ท่านฟังสักนิดนึงเนาะอ่าจ้ะ
อ่า ครับ ก็เอาเป็นว่านะครับยุคนี้มันเป็นยุคของเทคโนโลยีแล้วเราอยู่ที่ไหนเราก็ติดต่อสื่อสารกันได้นะครับถ้าหากว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
ได้ได้ ครับเบอร์อะไรครับอาจารย์ครับ
ศูนย์ เก้า ห้า
ศูนย์เก้าห้า
สอง แปด เจ็ด เก้าเจ็ดสี่
สองแปดเจ็ด
หนึ่ง
อ่าเก้าเจ็ดสี่หนึ่งเนาะ
อ่าศูนย์เก้า ห้า
ครับ
สอง แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับแล้วก็เบอร์นี้พอ
ครับ
add ไลน์ขึ้นมาก็คุยกันได้อีกนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับท่านที่สนใจเชิญนะครับ
ครับ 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 ครับก็ต้องขอขอบคุณนะท่านอาจารย์ชินนะครับเดี๋ยวคนไหนสนใจ อาจจะโทรผ่านมาทางคนหลังเขาถ้าคนหลังเขาอธิบายไม่กระจ่างก็เดี๋ยวให้อาจารย์ชินโทรไปหาเลย
ครับ
อาจจะได้พูดคุยกันอย่างเข้าใจ
ไม่ต้องห่วงครับโทรมาหาผมนะครับเเดี๋ยวผมโทรกลับเพราะผมโทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่า
ครับ อ่า อ๋อโทรฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ
ครับ
อ้าววันนี้คนหลังเขาต้องนำรายการลาไปก่อนเนาะคงจากกันด้วยบทเพลงนี้ละกันสร้างฝันด้วยกันบอนะถ้าอยากจะสร้างฝันสร้างความสุขสร้างรายได้เดี๋ยวลองมาเรียนรู้สัมผัสกับระบบ ITS วันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ส่วนบ่าวเหนือ คงไม่ได้มาจัดรายการวันนี้ติดงานบวชนะครับ โชคดีมีสุขอย่าเจ็บอย่าจน โชคดีตลอดไปสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ